สนับสนุนโดย Lenovo iTrueMart.
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ เตรียมเงินกันไว้ได้เลยครับ เมื่อ Samsung Galaxy A เก้า Pro จะมีเวอร์ชั่นขายทั่วโลกด้วยนะฮะ หลังจากที่ Samsung Galaxy A เก้า Pro ครับ ได้ทำการเปิดตัวไปแล้วที่ประเทศจีน ซึ่งมีหมายเลขรุ่นว่า เอส เอ็ม เอ เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ และอาจจะทำการขายเฉพาะประเทศจีนเท่านั้น ทำเอาหลายคนที่ชอบสมาร์ทโฟนจอใหญ่แบตอึดต้องผิดหวังกันไปทีเดียวครับ แต่ล่าสุดได้พบรายชื่อของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่โดยมีชื่อรุ่นว่า เอส เอ็ม เอ เก้าหนึ่งศูนย์ เอฟ ซึ่งคาดว่าเป็น Samsung Galaxy A เก้า Pro เวอร์ชันวางขายทั่วโลกนั่นเอง สำหรับแหล่งที่มาของภาพหลุดนี้ครับ ถูกนำจากรายงานการรับรองบลูทูธของบริษัท เอส ไอ จี และจากภาพเนี่ยที่หลุดออกมาจากเว็บไซต์ข้อมูลการนำเข้าส่งออกสินค้าซาอุบาของประเทศอินเดียในช่วงอาทิตย์ที่แล้ว ยิ่งทำให้เราเชื่อมั่นครับ ว่าจะได้ถูกเปิดตัวในเร็วๆนี้ ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าจะมีรายละเอียดของสเปคที่แตกต่างไปจากรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศจีนหรือไม่ยังไงก็คงต้องรออีกไม่นานครับ ก็คงได้ข่าวกันครับสำหรับ Samsung Galaxy A เก้า Pro ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นของทาง Samsung ที่ทำออกมาได้น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE ที วี ใน YouTube กันเยอะๆ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆอย่างนี้นะฮะ หรือมีอะไรติชมก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของเราได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สเปคโฟน สวัสดีครับ